โซ่แล้วนี่ หมานแล้วนี่ เห็นบ่นี่ ได้หลายแล้ว ได้หลายแล้ว โอ้ อ้าว มารอลุ้นนำพ่อใหญ่เฮาเบิ่งผู้นี้เป็นจั่งใด สิหมานหรือบ่หมาน มารอลุ้นเบิ่งเด้อผู้นี้บาดนี้ โอ้ ฝนก็เริ่มตกแฮงขึ้นเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ บรรยากาศอยู่เขื่อนราษีไศลมื้อนี้ครับพี่น้องครับ วันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 วันที่พายุเข้าครับพี่น้องครับ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ หมานอยู่เนาะครับเนาะ หมานอยู่ หมานอยู่ หมานอยู่ครับพี่น้องพุ้นน่ะ โอ้ นั่น ได้อยู่ ได้อยู่พี่น้องครับ ได้อยู่ผู้นี้ หมานอยู่ครับ หมานอยู่นั่น ได้ปลาบักโม่งเนาะครับเนาะ ปลาบักโม่งครับพี่น้องครับ หมาน หมานครับ โอ้ หมานคือกันครับผู้นี้ หมานอยู่ หมานอยู่ อ่ะ มาอีกแล้วครับผู้นี้ครับ มารอลุ้นนะครับพี่น้อง โอ้ พี่น้องครับ พายุเข้า ฝนเริ่มแรงมาเรื่อยๆ แล้วครับพี่น้องครับนี่ เริ่มแรงมาเรื่อยๆ แล้วครับ ฝน พู้นล่ะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นนำเพิ่นเด้อครับผู้นี้ เป็นจั่งใด โอ้ ผู้นี้นี่ส่งถืกหลายครับพี่น้อง ตัวบักใหญ่พร้อมพี่น้อง โอ้ แน่นอน แน่นอนพี่น้อง ผู้นี้นี่หมานเด้อครับพี่น้องครับผู้นี้ มาเบิ่งนั่นครับนั่น ขึ้นมาแล้ว หมาน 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 พู้น เห็นบ่ล่ะพี่น้อง ควายอ้นต้นอยู่พุ้น พู้นล่ะครับ โอ้ หลายตัวครับ หลายตัวครับตัวนี้ นั่น ปลาตกแล้วเด้อครับตัวหนึ่งนั่น <laughs> ฮะ นั่น ปลาตก ปลาตกนั่น เห็นบ่นั่น นั่น จับก่อนเด้อ จับก่อน โอ้ นี่เด้ เพิ่นโซ่แล้วนี่ หมานแล้วนี่ เห็นบ่นี่ ได้หลายแล้ว ได้หลายแล้ว โอ้ แน่นอน แน่นอน โอ้ ผู้นี้นี่หมานเนาะ ผู้นี้ หาปลาอยู่เขื่อนราษีไศล อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ โอ้ บรรยากาศมื้อนี้คึกคักนะครับพี่น้องครับ อ่ะ ไปแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ